สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนมีบัญชีสวยมาแบ่งปันนะจ๊ะพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสวยๆสุดๆน้องก้อยรับสายและตอบไลน์จ้ามาครับพี่ไม่อ่ารีรอและรอดีครับพี่แดดร้อนจัดตอนนี้แดดร้อนจัดเลยนี่เลยเนาะ เราเราอาจจะร้อนแต่น้องบอนชอบนะพี่ชอบแดดเนาะเพราะว่าถ้าถ้าฝนมาแบบว่าครึ้มมามืดมาหลายๆวันสี่ห้าวันติดต่อกันนะบอนก็จะสีไม่สวยเนาะยิ่งแดดยิ่งชอบบอนสียิ่งสวยจ้าอ่ะเริ่มที่ต้นนี้พี่ผมถืออยู่นี้ณเมืองนนท์หน้าแผงแผงแผงสวยเลยจ้านี่เลยด่างสวยหวานเจี๊ยบกระถาง ห้าจุดห้า ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่กระถางแปดเดี๋ยวผมแจ้งเนาะไม่มีไม้เล็กกระถางสามกระถางสี่นะครับผมมีเป็นไม้ใหญ่ ห้าจุดห้า ขึ้นไปเนาะต้นนี้น้ำเมืองนนท์หน้าแผงด่างสวยครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้าวื้ยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจะพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งแล้วกันขึ้นให้ต้นที่หนึ่งน้ำเมืองนนท์หน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งด้านในเลยน้ำเมืองนนท์ต้นนี้ก็สวยครับพี่นี่น้ำเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทหน้าแผงต้นที่สองนะพี่ผมใส่ number ไว้ให้นะพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่สองแจ้งน้องก้อยได้เลยนะครับพี่จะได้ไม้ตรงปกของแท้แน่นอนจ้ะอ่ะต้นนี้ครับพี่น้ำเมืองนนท์หน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะหน้าเดิมเราก็มีหน้าเดิมหน้าเดิมนี่ต้นนี้ครับพี่มีอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนี่อันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะครับผมหน้า ดั้งเดิมด่างชมพู original นะพี่แล้วตอนโตเขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองทองนะครับพี่ตอนเล็กๆเขาจะมาหน้าชมพูก่อนเนาะ น้ำเมืองนนท์หน้าเดิมหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้าสวยๆเลย แล้วก็มี มหาชัยมหาชัยตัวนี้เลยครับพี่สายใหญ่เลยนะแล้วหน้าหน้าหน้าสวยครับพี่เขียวตัดแดงคือคือตัดกันแบบว่าชัดเจนเลยต้นนี้หนึ่งร้อยบาทครับพี่มหาชัยใหญ่ด้วยหน้าเขียวตัดแดงชัดเจนชัดเจนจะสวยๆเลยครับพี่เขียวแดงสุดแจ่มเลยร้อยเดียวจะร้อยเดียวต้นนี้ ห่างหายไปนานมากผมไม่ได้พูดชื่อไม้ตัวนี้นานมากครับพี่อับสรสวรรค์ <laughs> นานจริงๆนานจริงๆเพราะว่าไม่ได้ผ่าไปเลยพี่อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าที่เหลือเหลือปลูกรุ่นแบบว่าท้าย pot เนาะท้าย pot นี่เลยอับสรสวรรค์ครับพี่แดงปัดเลยหนึ่งร้อยบาทครับผมร้อยเดียวพอจ้ะ อับสรสวรรค์สวยสวยครับพี่ร้อยเดียวจ้ะนี่เลย อ่ะสายใหญ่หน่อยต้นนี้ครับพี่เจ้าสาวนะพี่ใหญ่สายใหญ่หน้าสวยหน้า พื้นเขียว อ่าด่างชมพูนะพี่เขาจะมีสองหน้านะเจ้าสาวจะมีชมพูตัดชมพูนะแต่อันนี้เป็นหน้าเขียวนะผมชอบหน้านี้เขาว่าเวลาสีมันตัดกันแล้วมันแบบว่ามันสว่างมันมันมันเด่นดีมันเด่นดีเออเขียวตัดชมพูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่ไซนี้นะใหญ่นี่ด้านข้างนี่เลยเบิ่มเบิ่มยกลงกระถางสิบโลดเออหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าสาวใหญ่จ้าวางก่อนมากันที่ด้านข้างนี้ครับพี่ อสงไขยนี่เลย เม็ดชมพูหน้าสวยๆนี่จ้ะพี่อสงไขยนี่ก็ห่างหายไปนานมากที่ผมไม่ได้ขึ้นคลิปต้นนี้ครับพี่นานมากนานมากอสงไขยเนี่ยหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยไซส์ใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์เลยนะห้าจุด ห้านิ้วครับพี่นี่เลยอสงไขยหน้าสวยหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวจ้า อ่ามีน้ำมังนนหน้าแผงต้นเนาะเผื่อพี่อ่าเผื่อเผื่อไว้เผื่อเลือกละกันต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สามครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงนะพี่หน้าแผงด่างสวยๆต้นที่สามครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะต้นที่สามต้นที่สาม เดี๋ยวด้านด้านในฝั่งนู้นมีพวกอ่ามณีล้อมเพชรมีสายพระเนตรนะพี่เดี๋ยวพาเดี๋ยววนไปดูเดี๋ยววนไปดูเอาเอาฟากนี้ก่อนฟากนี้ก่อน นะอ่า อ่า น้ำมังนนท์ครับพี่ต้นนี้หน้าแผงคือแผงสวยสว่างมากคือแผงหวานเลยนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่น้ำมังนนท์หน้าแผงหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่หวานเจี๊ยบบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบปันน้ำตาลเชื่อมกันเลยทีเดียวเชียวด้านใน อันนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงนะพี่หน้าแผงเนาะร้อยเดียวเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงหวานด่างสวยๆครับผมและก็มีอสงไขยนี่เลยหน้าชมพู เข้มเข้มสวยสุดแจ่มฟอร์มฟูฟูร้นกระถาง ห้าจุดห้า พี่เอาไปยกลงกระถางสิบโลดกระถางแปดเอาบ่อยู่แล้วจังหวะนี้นี่เลยอ่ะใหญ่ๆอสงไขยครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองเนาะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่ะต้นนี้เป็นต้นที่สองอสงไขยหน้าสวย ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยเบิ่มเบิ่มหน้าสวยๆและต้นนี้ฟอร์มกอชมพูพานครองเมืองมีสองต้นคู่นะพี่สองต้นคู่ ในกระถางนะครับพี่นี่เลยหน้าชมพูด่างสวยๆด่างชมพูสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่ชมพูพานครองเมืองได้ไปสองต้นในกระถางเลยนะครับพี่นี่เลยนะ ฟอร์มกอผมลงไว้ฟอร์มกอผมลงฟอร์มกอส่วนต้นนี้ สาวนครชัยหนีแฮะสาวนครชัยศรีแฮะถูกแล้วฮันแนวร้อยเดียวครับพี่สาวนคร ชัยศรีหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วเห็นไหมบางทีแดดมาแล้วมันแบบว่าผมก็กลัวว่ามันมันจะย้อนแสงแล้วกลัวไม่เห็นความด่างอ่ะหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ สาวนครชัยศรีสาวนครชัยศรีอ่ะวางก่อนจ้ะร้อยเดียวสวยๆเลย มหาราชมหาราชครับพี่อันนี้ก็สวยนี่เลยผมยกให้ดูมหาราชอ่าเดี๋ยวนะ อ๋อ ฟอร์มกอฟอร์มกอครับพี่ฟอร์มกอมีสองต้นมีสองต้นในกระถาง ไอ้เดียวขอร้อยเดียวแล้วกันนะพี่หนึ่งร้อยบาทมหาราชนะมีสองต้นในกระถางเลยอันนี้น้องก้อยปลูกรวมไว้สมั้งนี่ร้อยเดียวร้อยเดียวมีสองต้นในกระถางฟอร์มกอมหาราชจ้ะหนึ่งร้อยบาทเลยต้นนี้ครับผมสวยๆได้ไปแพ็คคู่นะครับผมแพ็คคู่เนาะ ต้นนี้ เป็นลูกไม้อ่ากาบด่างครับพี่ลูกไม้กาบด่างเป็นลูกไม้ของทางสวนนะพี่นี่เลยจ้ะกาบด่างสวยๆต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยๆนี่เลยฟอร์มแจ่มแจ่มครับพี่ทรงใบนี้ใบนี้ด่างฮับเคิงฮับเคิงลูกไม้ด่างสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้กาบด่างเด้อสองร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่ออกแดดอย่างสวยสะดืออมน้ำด้วยเป็นไงล่ะนี่เลยเป็นหยดเป็นหยดอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีน้องน้องเลแล้วกันคือน้องเลก่อนนี่จ้ะน้องเรเรกาซี่ครับพี่แดงตัดเขียวสว่างสว่างสวยๆเลกาซี่สวยขยี้ใจต้นนี้จะสามร้อยบาทครับพี่ฟอร์ม ห้าจุดห้า นิ้วนะสวยๆหลอดใหม่ก็ป้ายมาเลยครับพี่เรกาซี่เลกาซี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลย แดงตัดเขียวสว่างจ้าเลยจ้า และด้านในเป็นลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างนี่เลยจ้ะด่างสวยๆพื้นไม้เขียวนะพี่อันนี้คือความด่างครับพี่ด่างสวยจัดจ้านเลยหลอดใหม่มาแล้วออกเหลืองอมส้มนะพี่หลอดใหม่ออกเหลืองอมส้มนะเหมือนจะฮาร์ปเครื่องซะด้วยลูกไม้ด่างตัวนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ด่างสองร้อยบาทหลอดใหม่เหมือนจะฮาร์ปเครื่องด่างเหลืองอมส้มสวยๆเลยจ้า สีแดงมันแยงตามันช่างจ้าซะเหลือเกินต้นนี้ครับพี่น้องโวน้องโวโวเคโนสวยๆเลยใบล่าสุดใบที่มือผมจับนี่ครับพี่นี่เลยสีแดงมันแยงตามันช่างจ้าซะเหลือเกินต้นนี้ก็ทาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่โวเคโนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ห้าจุดห้า ครับพี่เจอแดดเข้าไปนี่บอกเลยสวยแสบตาเลยทีเดียวเชียวและต้นนี้ราศี มีนเป็นหน้าอ่าเป็นเป็นมีนหน้าดั้งเดิมนะพี่มีหน้าดั้งเดิม original แบบนี้เลยคอแท้ original ด่างสีแบบนี้แบบนี้นะครับพี่ถ้าหน้าแผงก็จะเป็นเขียวด่างขาวเนาะอ่าต้นนี้ครับพี่ราศีมีนหน้าดั้งเดิม original สวยๆต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ราศีมีน ห้าจุดห้า นิ้วนะครับหน้าเดิม original ไม้ตระกูลตับราศีครับพี่หนึ่งในสิบสองราศีสวยๆเนาะต้นนี้อาโวไอ้ไม่โวขออภัยครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงแต่เป็นไซส์ใหญ่นะเสือเผื่อใครไม่ชอบเฮ้ยพี่ไม่ชอบไม้เล็กกว่าน้องจัดต้นใหญ่ให้พี่หน่อยสิอ่าจัดไปจัดไปครับพี่ต้นนี้เลยเดี๋ยวผมยกให้ดูนี่เลยบอกเลยว่าใบใหม่ฮาร์ปครึ่งด่างออกเหลืองนะพี่นะด่างออกเหลืองนะนี่เลยจ้ะ ไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮด้านข้างพี่เอาไปยกลงกระถางสิบหรือองค์ดินโอ่งมังกรอะไรก็ว่าไปใหญ่จริงๆต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงต้นใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่ร้อยห้าสิบเนาะขอในความใหญ่น้องหน่อย <laughs> ขอในความแบบว่าลองใยสังเคราะห์กระดาษห่อหุ้มกันหน่อยครับพี่บอนสีหลักร้อยแพ็คหลักล้านเด้อสองสามสี่บารมีบอนนะฝากไว้ด้วยครับพี่สำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่นะแต่พี่ๆที่เคยซื้อขายอยู่แล้วจะจะรู้ดีว่าอย่างผมจะลองใยแล้วก็ถ้าเป็นต้นใหญ่นี่คือผมห่อกระดาษแบบว่ารังผึ้งให้อย่างดิบอย่างดีครับพี่บอนสวยหลักร้อยแพ็คหลักล้านจัดไปครับพี่ต้นนี้สายพระเนตรครับพี่กัดสีสวยแล้วนี่เลยนี่เลยโฟกัสกันให้ดูใกล้ๆแบบนี้แบบนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ยิ่งใหม่ยิ่งแดงนะพี่ยิ่งยิ่งกลางใหม่ยิ่งแดงเนาะต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่สายพระเนตรสวยจริงอะไรจริงครับพี่นี่จากด้านข้างไซส์โตแล้วล้นล้น ห้าจุดห้า แล้วพี่แดงแล้วสองร้อยบาทจ้ะยิ่งใบใหม่เดี๋ยวเขาจะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่ามณีล้อมเพชร หน้าแผงครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นที่สองนะพี่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทมณีแผงร้อยเดียวต้นที่สองจ้ะนี่เลยหน้าชมขาวชมพูใบนี้ติดเหลืองครับพี่ติดเหลืองฉ่ำๆเลยฉ่ำๆสวยๆครับพี่ผมพิมานผมพิมานครับพี่สวยๆจ้ะผมพิมานนี่เลยป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกสุดใจครับพี่หนึ่งร้อยบาทพรมพิมาน ห้าจุดห้า นิ้วล้นครับพี่ป้ายสวยป้ายลึกป้ายแบบฮับฮับเคิงฮับเคิงกันเลยทีเดียวเชียวหันแนวอ่าต้นนี้กำปั่นทองสวยแน่แม่จ๋าครับพี่ปื๊ดออกมาเจอแดดนี่โอ้โหหลอดใหม่หลอดใหม่นี่นี่พี่สุดจัดสุดจริงแจ่มจัดเลยจ้ะต้นนี้กำปั่นทอง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับพี่ต้นนี้สวยสวยอ๋ออ่าสองร้อยบาทครับพี่กำปั่นทองนี่เลยโบบาโบบามากหลอดใหม่นี่คือ แต่ฝั่งนี้เหมือนเขียวนะพี่เหมือนน่าจะฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งสองร้อยบาทกำปั่นทองจ้ะ สวยๆเลยครับผมต้นนี้จ้ามาต้นนี้สวยเต็มระบบครับพี่สวยเข้มดุดันจริงๆเมืองนครซุมแฮะเมืองนครชุมนั่นแหละครับพี่เมืองนครซุมหรือเมืองนครชุมต้นเดียวกันครับพี่หลอดใหม่มาแล้วสวยเข้มหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียว ร้อยบาทระบาทหนึ่งร้อยบาทเมืองนครชุมร้อยเดียวกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่นี่จะสวยๆเลยเดี๋ยวบอลแรรอสักครู่นะพี่ต่อจากนี้เลยบอลแรบอลแรเดี๋ยวต่อจากนี้เลยอ่ะต้นนี้ครับพี่มหาชัยมหาชัยเออหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ใหญ่ๆใบเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยพี่หน้าแดงปัดเลยหลอดใบมาแล้วเช่นกันนี่ด้านข้างครับพี่ยกลงสิบโลด หนึ่งร้อยบาทมหาชัยต้นที่สองครับผมต้นที่สอง และตรงนี้ เพชรพระนครสวยๆครับพี่เพชรพระนครสวยๆเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่เพชรพระนครสวยๆร้อยเดียวใบนี้ฮาฟครึ่งจ้าหนึ่งร้อยบาทเพชรพระวางอยู่ข้างกับเจ้าปอแก้วครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆเจ้าปอแก้วใบกลมปลาคาร์ฟครับพี่เจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่ต้นนี้สวยๆเลยใบกลม ไม้ด่างตระกูล ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเจ้าปอแก้วร้อยเดียวและอุสาใหญ่ครับพี่กัดสีสวยแล้วนะกัดมาแล้วนี่เลยอุสามณีครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮต้นนี้เลยขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใหญ่จริงๆนี่เลย ห่อกระดาษรังผึ้งให้อย่างดิบอย่างดีครับพี่ไม่ต้องกลัวไซส์ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่านี้ก็แพ็คมาแล้วครับพี่ <laughs> รับประกันครับพี่ความสวยถึงมือหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอุสามณีจ้า มากันที่ต้นนี้ครับพี่ตู้นี้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟต้องบอกว่าอ่าได้รับฉายาว่าเป็นจ่าฝูงนะพี่นี่เลยปลาจ่าฝูงเจ้าปลาคาร์ฟต้นนี้ชื่อว่าเทพจุติครับพี่จะเป็นทรงใบกลมแล้วก็เขาจะด่างปลาคาร์ฟคือตัดจากพื้นใบสวยมากครับพี่นี่เลยผมให้ดูใบอันนี้คือพื้นใบนะพี่พื้นใบนะอันนี้คือความด่างแบบชมพูเข้มแบบเข้มหวานนะออกแนวหวานละมุนเทพจุติครับพี่นี่เลยฉายาจ่าฝูงปลาคาร์ฟนั้นแนวกระถาง อ่าอยู่ในกระถางหกนิ้วครับพี่อันนี้อยู่ในกระถางหกนะกระถางหกด้านข้างครับพี่นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตล้นกระถางหก อ่าเทพจุตินะผมจะเป็นพูดว่าเทพเทพปลาคาร์ฟซะแล้ว <laughs> เทพจุติเทพจุติสวยๆครับพี่นี่เลยงามๆฟอร์มใหญ่ร้นฟูห้าร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งเทพจุตินี่เลยใบกลมปลาคาร์ฟฮาร์ฟครึ่งนะพี่จ่าฝูงจ่าจ่าฝูงปลาคาร์ฟเทพจุติห้าร้อยบาทต้นที่หนึ่งไซส์หกนะพี่พี่เอาไปยกลงแปด up ลงสิบได้เลยอ่ะต้นที่สองครับพี่นี่เลยเทพจุติต้นที่สองครับพี่นี่เลยใบกลมเบ้อเร่ออย่างใหญ่ครับพี่ใบใหญ่กับฝ่ามือของเมฆนี่เลยด้านข้างครับพี่ล้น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 กระถางหกล้นกระถางหกลงสิบไปเลย ห้าร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยจากเทพจุติเออสวยจัดเลย วันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเปิดกุตัวนี้เขาเรียกว่าเปิดกุครับพี่ผมยังไม่เคยขึ้นเลยนะ <laughs> อ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ปึ๊บเทพจุติครับพี่ห้าร้อยบาทต้นที่ สามครับพี่เอาจริงๆนะผมอยากจะไปยกลงแปดหรืออุ้มลงสิบแล้วตอนนี้เพราะว่าหกล้นมากหกล้นมากเพราะว่าเขาจะใหญ่ฟูล้นยิ่งกว่านี้นะพี่เนาะอัพกระถางใหญ่ก็คือใบงามขึ้นอ่ะห้าร้อยบาทต้นที่สามครับพี่เทพจุติจ้ะนี่เลยเป็นไงล่ะเข้มเข้มหวานหวานบอกเลยว่าโดนตาต้องใจแน่นอนจากเทพจุติห้าร้อยบาทต้นที่สามเด้อกระถางหกล้นล้นครับพี่อย่างสวยเลยมีแบ่งแค่นี้นะพี่สามต้นไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วเทพจุติผมบอกเลยไม่มีแล้วหมดรุ่นนี้ก็หมดสามต้นนี้ไม่มีแล้วครับพี่อ่ะต้นนี้ ใบหอกด่างกินนารีเล่นไฟครับผมด่างสวยๆแจ่มๆกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่กินนารีเล่นไฟสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งครับพี่ด่างสวยสุดแจ่มเลยต้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกต้นหนึ่งตรงนี้เป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกอ่าหลอดใหม่ก็แจ่มเลยนี่กินนารีเล่นไฟสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยจากสวยๆใหญ่ร้น ห้าจุดห้า หลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ แดงครึ่งเขียวครึ่งด่างออกมาเลยจ้ะสามร้อยบาทต้นที่สองกินนารีเล่นไฟจ้า เอาวางก่อนครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกระเติบไปด้านในสักนิดนึงครับผมนี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวนะพี่แป๊บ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  เห็นอะไรแดงๆสีแดงมาแยงตาเหนือดวงครับพี่เหนือดวงต้นนี้เลยโอ้โหใบใหม่ใบใหม่นี่เลยป้ายแดงเข้มปัดออกมาเลยครับพี่เหนือดวงสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วฟูฟูครับพี่ ฟูฟูต้องบอกเลยว่าฟูรสรสตอนนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหนือดวงจ้า ต้นนี้ครับพี่ใบใหม่ต้องบอกเลยว่าเปิดมาสวยสะดุดตาซะเหลือเกินนี่เลยครับพี่แดงออกแดงเหลืองแดงส้มทองนะพี่แดงเหลืองส้มทองนี่เลยอ่ะผมมาให้โฟกัสให้ดูใกล้นี่เลยจ้ะ เขาจะออกแบบว่าเนาะแดงส้มทองนะพี่เนาะสวยๆเลยใบใหม่ล่าสุดต้นนี้พรเจ้าสัวหน้าสวยครับพี่หน้าที่หายากและทำยากส่วนมากจะเจอแต่ว่าเขียวด่างขาวเฉยๆเนาะสำหรับพรเจ้าสัวต้นนี้เขาเป็นด่างชมพูนะพี่หน้านี้เนาะอันนี้คือเข้มเลยเข้มจนออกส้มส้มแล้วก็มีความเหลืองทองปนด้วยต้นนี้สวยๆครับพี่พรเจ้าสัวขอสองร้อยบาทแล้วกันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่แต่ว่าล้นมากล้นมากสองร้อยบาทพรเจ้าสัวหน้าสวยนี่เลยหน้าเหลืองส้มทองใบใหม่เปิดสวยสุดจัดสองร้อยบาทครับผมและศิราหุ้มทองหน้าทองนะพี่ต้นนี้หน้าทองจ้าฟอร์มสวยด้วยนี่จ้ะด้านข้างครับผมหลอดใหม่ก็มาแล้วนี่เลยนี่เลยหน้านี่จ้ะที่บอกว่าหน้าทองครับพี่สวยๆศิราหุ้มทองต้นนี้หน้าทองขอสองร้อยบาทครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ศิราหุ้มทองหน้าเรืองทองอลามแท้แรตำลึงจ้ะพี่สองร้อยบาทสวยๆและต้นนี้ไม้ด่างชมพูออกเป็นชมพูอมม่วงนะพี่ต้นนี้ชื่อว่าด้วยเกล้าครับพี่ด้วยเกล้าเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมผมว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะพี่ไม้ก็จำนวนน้อยด้วยเนาะด้วยเกล้าด้วยเกล้านี่เลยเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครทำจำนวนออกมาแบ่งเท่าไหร่ต้นนี้ผมขอแบ่งอ่าสามร้อยบาทแล้วกันนะพี่ด้วยเกล้าไม้ด่างออกชมพูอมม่วงนะพี่เนาะชมพูอมม่วงนี่จากด้านข้างหลอดใหม่มาแล้วฟอร์มสวยนะพี่ฟอร์มสวยเลยใบดกใบแน่นครับพี่ก้านแข็งใบแข็งเขายังแบบว่าไม่ทิ้งใบเบี้ยเลยอ่ะผมมาออกแดดดีกว่าไหมนี่จ้ะชมพูอมม่วงสวยจริงๆสามร้อยบาทด้วยเก้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วล้นๆเลยครับพี่ล้นๆเลยจ้ะด้วยเกล้าจ้า มากันที่ต้นนี้เกสรภูมิรินไม้เหลืองครับพี่แบ่งต้นนี้สวยๆฟอร์ม ห้าจุดห้า นิ้วเจ็ดร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เกสร ภูมิรินจ้ะนี่เลยหน้าสวยกระดูกแดงเข้มปัดหลอดใหม่ มาแล้วครับพี่กลางมาแล้วนิดนึงรับประกันความด่างไม่หลุดครับพี่เพราะว่ามาขนาดนี้แล้วด่างทุกใบสวยๆเลยและต้นนี้ครับผมเทวาอภิรักษ์ครับพี่เขียวด่างเหลืองไม้แรตระกูลไม้เหลืองมาใหม่ครับผมต้นนี้แปดร้อยบาทเทวาอภิรักษ์ครับพี่เทวาอภิรักษ์นี่เลยจากพื้นใบเขียวตอนโต แก่เต็มวัยเขาจะเป็นพื้นดำนะพี่เริ่มเริ่มออกดำแล้วจะเป็นดำตัดเหลืองสวยมากเลยตอนนี้เทวาอภิรักษ์แปดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้าและด้านใน ด้านในด้านในโอ้โหใหญ่จริงครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าหนุมานเผาโรงกาครับผมกระถางแปดนิ้วผมเดี๋ยวผมผมผมดึงมาก่อนนี่จะให้ดูด้านข้างเนาะหลอดใหม่เบลเลอร์เลยไซส์แปดแม่พันธุ์ครับพี่หนุมานเผาลงกาหน้าแดงตัดความแบบว่ากัดดำเหมือนเขม่าควันไฟครับพี่ดูจากนี่ด้านล่างยิ่งชัดเจนครับพี่นี่เลยตามชื่อเลยครับพี่หนุมานเผาลงกาคือมันจะเหมือนแบบว่าดำๆรอยไหม้รอยไหม้ไม่ใช่ไม่ใช่รอยไหม้รอยไหม้รอยไหม้เออเหมือนเขม่าควันไฟผมขออนุญาตไปคายลิ้นทิ้งสักแป๊บหนึ่งนะพี่จะรัวไปไหนเนี่ยอ่ะต้นนี้ครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่แดงตัดดำของแท้ต้นแท้อาจารย์เสริมนะพี่หนุมานเผาลงกาหรือบางหรือพี่ๆบางคนก็เรียกหนุมานเผากรุงลงกานะพี่เนาะตอนนี้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วแม่พันธุ์สวยๆเลยจ้า มาต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้อ่าไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้วกระถางแปดทั้งคู่นะพี่อ่ะตัวนี้ก่อนละกันต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงครับพี่ด่างม่วงที่แท้ทรูนี้เลยจ้ะม่วงม่วงนี่เลยของแท้เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงฮับเคิงฮับเคิงอ่ะไม่นี่ฮับเคิงละตรงเป๊ะครับพี่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะหลอดไม้มาแล้วอันนี้ไซส์กระถางแปดไม้หัวนะพี่แปดนิ้วเมืองผมยกให้ดูดีกว่านี่เมืองเกาะเกร็ด หน้าแผงด่างม่วงต้นนี้เขา สองพัน บาทครับพี่ไม้หัวไม้หัวแม่พันธุ์ครับพี่ สองพัน บาทต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงใหญ่แปดนิ้วล้นๆเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มด่างฮับครึ่งนี่เลยจ้ะสวยๆเลยเจอแดดเข้าไปยิ่งต้นนี้ครับพี่สีแดงมันแยงตามันช่างจ้าซะเหลือเกินครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมต้นนี้ไซส์แปดนิ้วครับพี่หน้าแดงแป๊ดแดงจัดแดงแก่เลยแล้วก็เดี๋ยวมีความเม็ดขาวตัดมันกำลังมานะพี่เนาะนี่เลยไซส์แปดไซส์แปดไซส์แปดหนึ่งเดียวในจักรวาลต้นนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่สำหรับใครที่แบบเอ้ยมีไม่ชอบไม้เล็กกว่าน้องแบบเอาไปเลี้ยงมันนานโตมันไม่สวยสักทีไม่ทันใจครับพี่ต้นนี้พี่ยกในตรงนี้เลยไม่หนักครับพี่ไม่หนักเออกระถางแปดเบาๆ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่สวยจริงอะไรจริงครับพี่ต้นนี้นี่เลย แดงจ้าเลยครับพี่สวยๆเลยครับผมนี่จ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมด้านข้างนี้สวยๆครับผมศิราจักรพรรดิครับพี่ต้นนี้สวยจิมจิมเลยสวยจริงเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วศิราจักรพรรดิสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งนี่จ้ะด้านข้างไซส์ใหญ่ต้นโตร้น ห้าจุดห้า ศิราจักรพรรดิสามร้อยบาทต้นที่ หนึ่งต้นที่หนึ่งและต้นต้นนี้แล้วกันต้นนี้ก็น่าสวยครับพี่ต้นนี้ก็น่าสวยศิราจักรพรรดิครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันสวยๆเลยนี่จ้ะ ใบนี้มีความติดด่างขาวเลยนะใบนี้พี่ นี่เลยจริงเขาด่างชมพูคือมันเป็นไม้ไม้ไหลด่างได้หลายหน้าครับพี่ต้นเนี้ยศิลาจักรพรรดินี่พี่ดูมีความเหลืองติดเขาจะด่างชมพูเข้มแล้วก็มีความเหลืองทองแล้วก็ใบนี้มีติดขาวนะพี่สามร้อยบาทเนาะ ต้นที่ สองต้นที่สองอีกสักหนึ่งต้นแล้วกันครับพี่ศิลาจักรพรรดิสามร้อยบาทต้นที่สามครับพี่นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโต ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เอาไปยกลงแปดได้เลยครับพี่สบายสบายสามร้อยบาทต้นที่สามศิรา จักรพรรดิจ้าสวยๆเลยมากันที่ หนึ่งเดียวไซส์นี้ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยแดงแดงสวยๆหัวสั่นดอกแดกไม่ใช่อะไรพี่ผมยกผมยกขึ้นผมยกขึ้น <laughs> อ่าต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ต้นที่หนึ่งโอ้ยนิ่งๆหน่อยลูกเอ้ย หมายถึงมือนะพี่หมายถึงมือนะมือผมก็นี่แหม สั่นไปสั่นมาอ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่หนึ่งเดียวในจักรยานแน่หนึ่งเดียวในจักรวาลท่านแนวถูกแล้วครับพี่ต้นที่สองมาจ้ะมาจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยหน้าแดงมาแล้วจ้ะนี่เลยไม่ได้เขินไม่ได้อายนะพี่นี่เลยแดงมาตั้งแต่เกิดนั้นเนี่ย <laughs> อ่ะด้านข้างพญามุจลินหน่อยพี่สวยนะสวยนะสวยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตู้หน่อย เดี๋ยวนะผมก็ฟ้าเลยนะพี่เพราะว่าแดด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  อ่า ต้นไหนดีต้นนี้แล้วกันเนาะต้นนี้แล้วกันเนาะ นี่ พญามุจลินอันนี้คือกัดแบบว่าสีสุดฟอร์มเต็มนะพี่ชมพูแบบว่า หวานเจี๊ยบอะหวานเจี๊ยบนี่นี่คือหน้ากัดสุดเลยนะพี่ นี่เลยสำหรับใครที่ไม่ชอบเอ้ยเอาไปเลี้ยงลุ้นเลี้ยงต่อหรือเลี้ยงอะไรแบบว่าเลี้ยงที่เลี้ยงอยู่มันยังเขียวอยู่เลยมันยังไม่ขนาดนี้เลยเอาต้นนี้เลยครับพี่สวยแล้วกระถางหกนิ้วพญา มุจลินสามร้อยบาทครับพี่กระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งครับพี่หน้าชมพูสวยสุดเต็มฟอร์มโตเต็มวัยครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะสามร้อยบาทและต้นนี้พญามุจลินกระถางหกนิ้วครับพี่หน้าสวยสุดฟูเต็มฟอร์มเต็มคาราเบลสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะสวยๆเลยเช่นกันครับพี่หน้าสวยเข้มหน้าสวยเข้มสวยแจ่มแหลมๆเลยต้นที่สองอีกต้นไหมอีกต้นไหมอีกต้นนะอีกต้นแหละมาอีกต้นแหละ ต้นไหนดีต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ดีกว่านี่พญามุจลินครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สามกระถางหกนิ้วหน้ากัดสีสุดสวยฟูเต็มฟอร์มจ้าสามร้อยบาทต้นที่สาม Sunset Sky ครับพี่หน้าสวยสวยนี่เลยหน้าเหลืองส้มทองครับพี่สวยสวยสป้ายตัดน้ำตาลแจ่มๆเลยอันนี้โดนโดนโดนน้องหนอนจัดการไปนิดหน่อยครับพี่เพราะว่าความสวยแซ่บของน้องนั่นเองครับพี่ที่เลย จัดการเรียบร้อยแล้วมีมีฉลุนิดหน่อยมีฉลุนิดหน่อยเออน้องสวยแซ่บเนาะขนาดหนอนยังอดใจไม่ไหวต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ Sunset Sky ไซส์ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า หนึ่งพันสองร้อย บาทผมยกให้ดูดีกว่านี่เลยด้านข้างพี่เอาไปยกลง แปด อุ้มลง สิบ ได้เลยนะ Sunset Sky พันสองร้อย บาทครับพี่หน้าสวยสดจริง ๆ ต้นนี้ครับพี่สวยจริง ๆ ผมชอบหน้านี้สีคือแบบว่าสวยสีครบดีพี่ เหลืองส้มทองป้ายน้ำตาล Sunset Sky ใหญ่ๆครับพี่อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทสวยๆเลย แล้วต้นนี้ออฟติมัสครับผมนี่เลยหน้าสวยตั้งแต่เกิดครับพี่นี่เลยใบเบี้ยใบรากยังอยู่ออฟติมัสแปดร้อย บาทครับพี่นี่เลยโตมาร้องเวเวก็สวยเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว แปดร้อย บาทออฟติมัสครับพี่ หน้าสวยส้มเหลืองทองเช่นกันครับพี่ป้ายตัดเขียวแจ่มแจ่มออฟติมัสจ้าต้นนี้ของมันต้องมีเด้อครับพี่เออต้นนี้สวยจริงๆไม้สวยครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยไม่ได้สวยแต่เด็กนะออปติมัสนี่คือยิ่งโตยิ่งสวยแล้วต้นนี้ ปีศาจแดงครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยแจ่มแจ่มห้าจุดห้า นิ้วครับพี่หน้าสวยๆนี่เลยหลอดใหม่อ่ายังไม่มาเพราะว่าใบใหม่ล่าสุดคือใบนี้ครับพี่นี่จากเพิ่งกลางไปเพิ่งกลางไปสวยๆสามร้อย บาทครับพี่ ปีศาจแดงจัดไซส์นี้ฟอร์มนี้ ห้าจุดห้า แตะล้นแล้วนะ สามร้อย บาทหน้าสวยๆเลยครับผมอ่าสนใจต้นไหนครับพี่กิ้งกลางก็ได้นะครับผมเบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้เลยเนาะศูนย์สี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สอง สาม สี่ บารมีบอนบอนสีที่สวยนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ